That moving things and people in and out of places they shouldn't be.
No one's dumb enough to go where we're going.
ก่อนที่ภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth จะเข้าฉายในวันที่ 2 กรกฎาคม อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่า Jurassic World ภาคใหม่นี้จะเข้าฉายก่อนหน้าหนังใหญ่ และก่อนที่มันจะเข้าฉาย 1 สัปดาห์ ก็มีหนังกระแสแรงอีกเรื่องที่เข้าฉายดักไว้อีก คนดูหลายคนครับเลยเป็นห่วงว่าหนังจะทำเงินหรือเปล่า รวมไปถึงกระแสตอบรับเรื่องคนดูชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่าเนื้อหาภาคนี้เป็นการออกจากกรอบเดิมๆ พาคนดูไปเจอกับไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าไดโนเสาร์ในเกาะที่หนังจะพาเราไปสำรวจ คือไดโนเสาร์ที่ผิดพลาดล้มเหลวจากการทดลองครับ เสียงคนดูเลยแอบแตกเป็นสองฝั่งว่าซื้อไอเดียหรือว่าไม่ซื้อไอเดียไดโนเสาร์หน้าตาประหลาด แต่ล่าสุดคำวิจารณ์จากต่างประเทศมาแล้วครับ ซึ่งเป็นคอมเมนต์จากคนดูหลังจากที่ได้รับชม Jurassic World Rebirth ในรอบพรีเมียร์ที่ลอนดอน งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยว่าอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ สำหรับคนแรกที่ผมยกมาเลยก็คือ Ashley Carter โดยได้พูดเอาไว้ครับว่า Jurassic World Rebirth เป็นหนังภาคต่อที่ยอดเยี่ยมของแฟรนไชส์ ฉากแอคชั่นเนี่ยเจ๋ง งานภาพสวยงาม และเขาก็ยังบอกอีกว่าเขาชอบไดโนเสาร์ตัวใหม่ และก็ชอบหนังที่มันกลับไปเน้นความน่ากลัวของไดโนเสาร์อีกครั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีจิตวิญญาณของ Jurassic Park และบรรยากาศก็ชวนหวนคิดถึง
Time to move.
คนต่อมาแคลร์บินส์เขาได้บอกว่ามันสุดยอดจริง การ์เรต เอ็ดเวิร์ดผู้กำกับของเรื่องมีความเข้าใจ Jurassic World ฉากต่างๆมันน่าทึ่งและนักแสดงทุกคนก็สุดยอด นำโดยตัวท็อปอย่าง Scarlett Johansson เจ้านี้เนี่ยมีการพูดถึง Scarlett ด้วยนะครับ แล้วก็ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะว่าเธอเนี่ยรักแฟรนไชส์นี้มากๆ เคยมีข่าวออกมาครับว่าเธอเนี่ยอยากเล่น Jurassic มาก ขนาดที่ว่ามีบทแล้วให้มาตายในหนังเนี่ยก็ยอมเลย สุดท้าย Scarlett Johansson ครับก็ได้นำทัพผจญภัยในหนังภาคใหม่จริงๆ คนที่ 3 Jazz Tankei Jurassic World Rebirth คือเสียงคำรามแห่งชัยชนะ เป็นการเริ่มต้นที่ perfect สำหรับแฟรนไชส์นี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยรักไดโนเสาร์แบบใหม่ทั้งหมดเลย พวกมันบางตัวก็ดูน่ากลัวมากๆ แล้วก็เตรียมตัวโดนโดโรเรสครับตกได้เลย เตรียมตกหลุมรักมันได้เลยนะ และเขาก็รักหนังเรื่องนี้มาก และนี่ก็คือการยกย่องเคารพต้นฉบับอย่างงดงามเจ้าที่ 4 ก็คือคุณ Draven Reacts ครับ คือเขาบอกว่ามันเป็นหนังภาคต่อที่ยอดเยี่ยม Jurassic World Rebirth เนี่ยนำเสนอทุกสิ่งที่คุณต้องการ และมันให้คุณได้มากกว่านั้นด้วยไปจนถึงการถ่ายทอดงานภาพที่ Gareth Edwards ผู้กำกับของเรื่องเนี่ยเขารู้ตัวเองครับว่าเขาต้องสร้างมันออกมายังไงให้ได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ หนังเรื่องนี้ครับสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณของต้นฉบับได้ และจะทำให้คุณหวนนึกถึงอดีตที่เคยสัมผัส
What the hell are those?
They're helping the Mosasaur.
None of what you just said is good.
คนต่อไปครับ คุณมาอูเดแกเรตเธอได้บอกเอาไว้ครับว่า Jurassic World Rebirth ได้โยนสิ่งต่างๆ นานาเข้ามามากมาย และเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์จนอารมณ์ของคนดูเนี่ยตึงเครียดตลอดการรับชม บางช่วงเนี่ยก็มีจุดที่ง่าย คาดเดาได้ และบางช่วงก็cringe น่ารักเขินๆอายๆแต่มันก็เป็นความสนุกที่เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่nostalgia น่าคิดถึงอดีตที่เคยกระโดดโลดเต้น คนต่อมาครับ Max BSK เขาได้บอกเอาไว้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโดดเด่นไปด้วยฉากแอคชั่น และการผจญภัยที่ตื่นเต้นเร้าใจ ความสยองขวัญของ D-Rex และ Mutadons มันน่าทึ่ง และมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกมันไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ มีการนำเสนอประวัติศาสตร์ เรื่องราววิทยาศาสตร์ ธรรมชาติ และครอบครัว และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่การออกแบบฉากเนี่ยมันดีมากถึงมากที่สุดนับตั้งแต่ต้นฉบับ
Don't see that every day.
Or ever.
Let's go.
คนสุดท้ายที่ผมหยิบมาก็คือไมค์วิงเลอร์ครับ โดยเขาได้บอกเอาไว้ว่านี่คือหนังที่สนุกมาก ๆ ให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในยุคจูราสสิก เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาไปไกลมากเท่าไหร่ แต่เนื้อเรื่องมันก็ยังคงน่าสนใจ ตัวละครเนี่ยมีความน่ารัก รู้สึกเหมือนไตรภาคดั้งเดิมเลย มันทำให้มีความสุข แล้วก็มีฉากที่ทำให้ขนลุกด้วย
Leaving only the worst ones here.
และนี่ก็คือตัวอย่างคอมเมนต์จากต่างประเทศหลังจากที่ได้รับชม Jurassic World Rebirth รอบพรีเมียร์จริงๆ เนี่ยมีสื่ออีกหลายๆท่านที่ได้ดูแล้วครับ ผมก็ไปอ่านมา ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมความดีงามของหนังกันทั้งนั้นนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันคือรอบพรีเมียร์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง เต็มไปด้วยความ hype ของแฟนๆ จะสนุกก็ไม่แปลกหรอกครับ แต่ถ้าเราดูคอมเมนต์เราสังเกตกันดีๆเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังและไว้วางใจได้แน่นอนก็คือ 1. อารมณ์การนำเสนอที่จะกลับไปเป็นแนวน่ากลัวน่ากลัวนะ แล้วก็ 2. การออกแบบฉากที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม ที่หลายๆคนเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับ สำหรับ Jurassic World Rebirth คืองานกำกับของ Gareth Edwards ผู้กำกับที่ถนัดนำเสนอความยิ่งใหญ่ครับ เป็นคนที่สตูดิโอใหญ่ๆเนี่ยฝากผีฝากไข้ได้ เพราะมุมมองความแปลกและแตกต่างของเขา ตั้งแต่การนำเสนอความน่ากลัวของธรรมชาติจาก Godzilla นำเสนอสงครามใน Rogue One A Star Wars Story นำเสนอประเด็นสังคมและสงคราม และพูดถึงโลกอนาคตแบบ original ของแกเองใน The Creator และล่าสุดก็นี่ครับ Jurassic World ภาคใหม่ ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่ผู้กำกับคนนี้เนี่ยกลับมาใช้ location ในประเทศไทยนำเสนอโลกภาพยนตร์ของเขา พี่แกก็อาจจะติดใจความสวยงามของไทยเนาะ แล้วก็ความ fantastic ของธรรมชาติบ้านเรา ทั้งป่าทั้งทะเลแล้วก็เกาะ ส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็นในหนังเนี่ยเป็นบรรยากาศภูมิประเทศของประเทศไทยนี่แหละครับ
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
Jurassic World Rebirth จะบอกเล่าเรื่องราวของโลกหลังจากที่สวนสนุกเนี่ยล้มเหลว และโลกปัจจุบันก็ไม่ได้เหมาะกับสัตว์ยักษ์ล้านปีอีกต่อไปเหล่าไดโนเสาร์ที่เหลือรอดครับจะอยู่ได้แค่สถานที่อันห่างไกลเท่านั้น ซึ่งมันจะมีภูมิประเทศเหมาะสมกับพวกมัน และสัตว์ใหญ่เหล่านี้ก็มีบางอย่างที่เปรียบดังกุญแจสำคัญในการสร้างยารักษาโรคที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติซาร่าเบนเน็ตครับได้รับการว่าจ้างให้นำทีมกล้าตายเข้าไปทำภารกิจลับเพื่อเก็บ DNA ของไดโนเสาร์3ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่นี่คือการส่งเธอเข้าไปสู่ดินแดนพิศวงที่ยากจะกลับไป เกิดเป็นการเอาตัวรอดของกลุ่มมนุษย์ในโลกอันห่างไกล สถานที่แห่งนั้นไม่ใช่สถานที่ของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ภาพยนตร์มีกำหนดฉายในประเทศไทย 2 กรกฎาคมนี้ครับ แฟนหนังคนดูห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือน้ำจิ้มแรกของเดือนก่อนที่อภิมหาหนังใหญ่จะเรียงกันเข้ามาฉายในเดือนเดียวกันแบบจัดหนักจัดเต็ม เก็บให้ครบทุกเรื่องนะครับ แล้วมาคุยกันว่า Jurassic World Rebirth มันมอบประสบการณ์นอสทัลเจียโลกไดโนเสาร์ให้คุณได้มากน้อยแค่ไหน Jurassic World Rebirth Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่ 2 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนัง อยากให้หยิบบทวิจารณ์จากต่างประเทศในรอบพรีเมียร์มาอ่านแบบนี้อีก ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ